สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัวเลขเงินเฟ้อของทางสหรัฐอเมริกานะครับที่มีการออกประกาศออกมาเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็พูดถึงตัว Bitcoin นะครับกับ Price Reaction นะที่เกิดขึ้นหลังจากที่ มีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของทางสหรัฐเมื่อคืนนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นที่เอามาแชร์เพื่อนๆเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับเมื่อคืนเองนั้นเนี่ยก็มีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะของทางสหรัฐอเมริกาออกมานะครับตัวเลขก็อยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ตรงกับตัวเลข consensus นะที่มีการประเมินไว้นะครับแล้วก็ต่ำกว่าที่มีการ forecast เอาไว้นะที่ระดับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะตัวเลขจริงนั้นเนี่ยออกมาที่ระดับ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะสำหรับในเรื่องของเงินเฟ้อนะเมื่อวานเองตลาดก็วิ่งขึ้นมานะครับซึ่งถ้าเกิดเราจะดูนะตัวเลขเงินเฟ้อนั้นเนี่ยจะเส้นสีแดงนะก็จะสังเกตเห็นนะว่า เอ่อจริงๆตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีนะ สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมานั้นเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อ ยังดูมีแนวโน้มนะที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยลงมาเลยนะแต่ เอ่อเดือนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเดือนแรกนะครับข้อมูลตัวเลขเงินเฟ้อเดือนเมษายนที่มีการประกาศออกมาเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลข เดือนแรกที่มีการย่อตัวต่ำลงมานะครับก่อนเดือนมีนาคมนั้นเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ระดับ สามจุด สี่แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะตัวเลขตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณสัก สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือ ตัวเลขนะที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้นะซึ่งเราจะสังเกตเห็นนะว่า ในช่วงประมาณ ปีเดือนเดือนเดียวกันของปีที่แล้วนะในช่วงประมาณเข้าสู่กลางปีเนี่ยสังเกตเห็นว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยก็ย่อตัวนะต่ำลงมา อยู่เหมือนกันนะสังเกตต้องดูตอนต่อไปนะว่าจนถึงช่วงมิถุนาหรือกรกฎาเนี่ย ตัวเลขเงินเฟ้อจะย่อตัวต่ำลงไปกว่านี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะดูตามแคตตากรีนะหรือว่า ประเภทนะของตัวเงินเฟ้อนั้นเนี่ยจริงๆตัวที่ contribute หรือว่ามีสัดส่วน มีผลกระทบกับตัวเลขเงินเฟ้อเยอะที่สุดนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัว housing นะครับตัวเลขเรื่องของ การเคหะนะ ที่อยู่อาศัยนะครับเราสังเกตว่าแท่งสีแดงก็คือตัวเลขเงินเฟ้ออยู่ที่ระดับ สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเรียกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยเป็นของตัว housing นะเป็นของในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับ ที่เป็นส่วนประกอบที่ที่ค่อนข้างเยอะนะในตัวเลขเงินเฟ้อตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะดูนะตัว housing เองตอนนี้เองนั้นเนี่ยก็ ถือว่ายัง ไม่ได้ลดลงมากสักเท่าไหร่นักนะถ้าเกิดเราลองเทียบกับพวก เงินเฟ้ออื่นอย่างเช่นตัวอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ตรงนี้นั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามีเทรนด์นะที่ค่อนข้างที่จะย่อตัวต่ำลงมาแล้วนะอาหารและเครื่องดื่มนั้นเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก อยู่ที่ระดับนะประมาณสักอาหารและเครื่องดื่มนะครับ อยู่ที่ สองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง เรียกว่าก็เข้าสู่ target นะของของ เป้าหมายของ Fed แล้วนะที่อยากให้เงินเฟ้อโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก สัก สองเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าตัว Housing เองนั้นเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณสัก สี่จุด ห้าสองเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับก็ดูเหมือนจะ กำลังจะค่อยๆย่อตัวต่ำลงเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูนะตัว Housing เองนั้นเนี่ยที่ลองเทียบนะครับกับ ตัว อาหารและเครื่องดื่มนั้นเนี่ยสังเกตเห็นนะว่า จริงแล้วตัว Housing นั้นเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ ค่อนข้างที่จะ เป็น lagging indicator เหมือนกันนะเราสังเกตเห็นว่าในอดีตที่ผ่านมาในช่วงที่เงินเฟ้อตัวอาหารและเครื่องดื่มวิ่งขึ้นไปแล้วเนี่ยตัว housing ก็จะวิ่งตามมานะ ตัวอาหารและเครื่องดื่มย่อตัวต่ำลงมาเนี่ย house ก็จะตามมานะ ค่อนข้างจะมีผลกระทบ ช้าอยู่เหมือนกันนะจากการขึ้น ลงดอกเบี้ยของ Fed นะสำหรับตัวเงินเฟ้อ housing นะครับ แต่โดยสัญญาณโดยรวมแล้วนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นสัญญาณโดยรวมที่ดีนะที่เราเห็น เงินเฟ้อลดลงนะครับแต่ว่าทางโจโรมพาวเวลเองนั้นเนี่ยก็มีการพูดมาเหมือนกันนะว่าเขาไม่อยากจะประมาทนะเพราะว่า ในอดีตที่ผ่านมาในประมาณสักปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นั้นเนี่ยเคยมีนะครับที่เงินเฟ้อเส้นสีแดงย่อตัวต่ำลงมานะแล้ว Fed ก็ ลดดอกเบี้ยเร็วเกินไปนะและหลังจากนั้นเงินเฟ้อไม่ได้ลดลงจริงๆนะมีการวิ่งขึ้นเป็นครั้งที่สองด้วยซ้ำนะ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะกว่าที่จะสามารถลดเงินเฟ้อได้ในช่วงเวลานั้นนะโจเลมพาวเวลเองเนี่ยไม่อยากให้เป็นไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เกิดขึ้นอีกนะครับ หลังจากที่มีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อออกมาแล้วเนี่ยตลาดเองนะ ก็ยังมองอยู่นะว่าการประชุมของ Fed นะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วง วันที่ สิบสอง เดือนหกนั้นเนี่ย ตลาดยังมองอยู่นะว่าจะยังมีการคงค้างดอกเบี้ยไว้อยู่ที่ระดับเดิมนะที่ระดับประมาณ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ย เก้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะมองว่าจะยังคงมีการค้างดอกเบี้ยอยู่นะครับแล้วก็ ประชุมอีกทีเดือนเจ็ดนะก็ ยังมองโดยส่วนใหญ่ก็ยังมองนะว่า Fed ยังมีการค้างดอกเบี้ยอยู่นะครับตัวเลขที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเลขอัตราการว่างงานของทางสหรัฐอเมริกานะที่จะมีการประกาศออกมา ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะก่อนที่จะมี Fed ประชุมนะในวันที่ สิบสอง เดือนหกนั่นเนี่ย ก็คงจะเป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่จ้าจับตามองและก็ และน่าจะเป็นอีกหนึ่ง factor หนึ่งนะครับที่มีผล กับการตัดสินใจขึ้นลงดอกเบี้ยของ Fed อยู่เหมือนกันนะครับ และช่วงที่มีการจะมีการประกาศตัวเลขอัตราการว่างงานของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คงจะมีผลกระทบกับการขึ้นลงราคาของตัว Bitcoin เหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยราคา Bitcoin นะก็วิ่งขึ้นมาที่ระดับประมาณสัก ห้าหมื่น เอ่อ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับซึ่งก็ ยังพยายามจะวิ่งขึ้นไปชนนะที่เส้นสีน้ำเงินนะครับเส้น แปด weekly moving average นะครับแต่ยังไม่สามารถที่จะทะลุตรงนี้ขึ้นไปได้อยู่นะต้องมาดูว่าจะทำซ้ำนะเหมือนกับช่วง กลางปีที่แล้วหรือเปล่านะในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม นะที่ตัว Bitcoin นั้นเนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับ เทสนะที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับแล้วก็พยายามที่จะ เกือบจะ test นะที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับแล้วก็พยายามที่จะทะลุเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ขึ้นไปนะหลังจากนั้นก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ test ที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะแล้วก็ไส้เทียนนั้นเนี่ยต่ำไปกว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average นะในช่วงเดือนมิถุนายนนะก่อนที่จะกลับไปทำจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้นะครับ ในช่วงประมาณเดือนเมษายนนะตรงนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้ ของตัว Bitcoin เนี่ยก็คือเกิดขึ้นประมาณช่วงมีนาคมนะเมษายนเหมือนกันนะที่ระดับประมาณสัก เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ต้องมาลุ้นกันว่า pattern นี้จะเกิดขึ้นซ้ำหรือเปล่านะครับสำหรับตัว Bitcoin นั้นในช่วง เดือนเดียวกันของปีที่แล้วนะครับหรือว่าจะเหมือนกับปี สองพันสิบเก้า หรือเปล่านะที่ ตอนนั้นนั่นเนี่ย ก็เป็นช่วงที่เฟดมีการขึ้นดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับ Bitcoin ก็มีการย่อตัวต่ำลงมากว่าเส้น แปด weekly moving average นะแล้วก็พยายามที่ทะลุขึ้นไปนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก่อนที่เฟดจะลดดอกเบี้ยประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ย Bitcoin หลุดนะที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะผมมีพูดถึงนะครับ เคส ต่างๆไว้ตรงนี้เนี่ยที่คลิปนี้อยู่เหมือนกันนะว่าถ้าเกิดเคสแบบไหนขึ้นนั้นเนี่ยจะเกิด scenario ยังไงกับตัว Bitcoin บ้างนะครับ หรือจะเกิดขึ้นนะเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบ หรือเปล่านะครับที่ ย่อตัวขึ้น วิ่งขึ้นไปทะลุเส้น แปด weekly moving average นะครับแล้วก็กลับมา test ที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปนะแต่ช่วงนั้นเนี่ยค่อนข้างที่แตกต่างจากช่วงนี้นะเพราะช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่ Fed มีการลดดอกเบี้ยนะดอกเบี้ยต่ำเป็นศูนย์นะแล้วก็ยังมีการทำ คิว อี ด้วยนะครับ นั่นก็คือตัว Bitcoin นะส่วนสำหรับตัว Bitcoin Dominance นั้นตอนนี้นั่นเองนะเนี่ย Bitcoin Dominance อยู่ที่ระดับประมาณสัก ห้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในอดีตที่ผ่านมานะครับถ้าเกิดเราจะใช้ตัว Fibonacci Retracement วัดนั่นเนี่ย ที่ระดับที่ cycle ก่อนหน้านี้นะครับที่ระดับ Fibonacci Retracement ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยถ้าเราจะลอง overlay ราคาของตัว Bitcoin เข้ามานั้นเนี่ยเป็นช่วงนะที่ เรียกว่าตัว Bitcoin เนี่ยทำจุดสูงสุดนะทำราคาจุดสูงสุดนะครับในช่วง ในช่วงที่ ตัว Fibonacci Retracement นั้นเนี่ย cross over นะครับที่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่ระดับประมาณตรงนี้นะครับ ที่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะ cross over ตรงนี้แล้วก็ Bitcoin ก็ทำ เรียกว่าทำจุดสูงสุดนะครับที่ แนวตรงนี้ด้วยเลยนะที่ประมาณ ช่วงนี้นะครับตอนนี้เองนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าถ้า zoom in เข้าไปนะครับ ดูเหมือนไปแตะนะที่ระดับ ห้าสิบ ฟิโบนัชชีระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนกันนะแต่ยังไม่แสดงให้เห็นชัดเจนนะว่าจะ cross over ที่เส้นฟิโบนัชชีตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับดังนั้นถ้าอิงข้อมูลตรงนี้เนี่ย Bitcoin อาจจะ มีอาการมีอาจจะมีอาจจะเป็นไปได้ที่จะวิ่งขึ้นไปได้อีกอยู่นะครับ โอเคนะก็เป็นข้อมูลนะสำหรับตัว Bitcoin นะผมจะเอาข้อมูลตรงนี้มาลองแท็กให้เพื่อนๆเห็นนะเทียบกับข้อมูล Macro Economic นะสำหรับตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมนะตลาดคริปโต Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมแล้วเนี่ย ก็เรียกว่าตอนนี้นะวิ่งขึ้นลงตาม Macro Economic ไปแล้วนะ สำหรับภาพรวมนั้นเนี่ยตัว Bitcoin ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ขึ้นมาประมาณสัก สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโซน่าขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ดูใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ยังไม่เห็นมีคอยไหนวิ่งขึ้นในเป็นเลขสองหลักนะครับ มี Immutable X นะครับขึ้นมาประมาณสัก สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ